กราบสวัสดีทุกคนตอนนี้
เนาะ
เฮือนเขาก็
เฮากะ
อืม
คือกันหมดเนาะ
ได้มาฮอดมาถึงบ้านคำลาเป็ดน้อยแล้วเพราะว่าเฮาสิมาครอบนางว่าเพราะว่าเฮาจะได้กลับมื้อนี้ทุกคน
มีแต่ทางหน้าเนี่ยเหรอ
หลังจากที่เฮาออกมาจากวัดกะได้ประมาณสิบห้านาทีหรือว่ากายกว่านั้นทุกคนแล้วก็ลงทางไปอีกเนาะเออลงทางคันสิบ่เว้าให้ทุกคน
บ่แม่น เฮือนแต่ละหลังคือกันหมดเลยอะ
อันเก้าเก้านี่เด้อันเก้าเก้าเอาเลยก็บ่มันมีปลายอยู่เด้
ใช่ อ่าบ่ทันมีป้ายนะตอน
บ่มันไปเหลือง
มีปลายตอนนี้เฮาได้ซอกก็ทุกคน
นี้ อยู่ทางพุ่นติ
อยู่ภาคกำนี้น่ะ
เออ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 ทางนี้ติ
จะมีปลาเนาะตอนนี้เฮากะในนั่งรถมาซอกซอกบ้านคำลาเป็ดน้อยแล้วทุกคน
ขี่ไปเลย ข้ามาอยู่ได้สามวันแต่กลับทีหลังต้องเสียค่าปรับ
เอ้า อยู่ห้องเด้อ
วันละร้อยบาท
ก็มีแต่สองห้องมีบ่
บ่ยังมีหอมนึงอีก
หรือว่าห้องนี้ว่ะ นี่ทุกคนตัวนี้กะเฮาได้มา
น่าจะแมนเพราะว่ามันเป็น
ว่า
ซอกห้องเนาะ
ประตู
เฮือนแต่ละหลังก็คือกัน
เออเออ
คือว่าทางหน้านี่บอก
อืมอย่าว่าหลังต่อไปตหน้ารถคันนั้นแหละ
แม่นปะ
อืมยานั้นเป็นอยู่คลิปอีกนิดนึงดู
อ๋อถูกปรับก็ได้อยู่นี่บอก
นี่ไปซอย
ซอยนี้บอก
เอาไปซอย
ซอยเลยวะ
โมเมน
ซอยนี้เอาไปเมื่อกี้นี่
ครับ ครับหุ่นตัวนี้แหละ
อืมทีนี้เราก็ไปซอยนี้
ตัวนี้แหละเออ
เอาแล้วได้วันนี้เด้อเฮือนคือการเป๊ะๆเลย
ถูกปรับวันละห้าร้อยนี่บอก
อืมนี่ทุกคนตอนนี้เขาก็วนเวียนซอกหา
สอบทางเข้าแล้วอันหนึ่ง
ซอกหาบ้านคำลาอยู่เนาะ
ยังบ่ได้กลับเลยทุกคน
สอบบ้านอีกบ่นี่
บ่ทันเห็น
กำลังหาบ้านที่คำลาอยู่
ซอกบ้านอยู่ ยามมาซอยตัวนี้แหละ
แล้วมันอยู่ไส
มาทุกคนนี่ นี่ก็ยังซอกอยู่ทุกคน
อยู่ไส
ซอกบ่เห็น
ขี่ซื้อ
คือคือกันหมดบัด
ขี่ไปซื้อเลยวิ
อ๋อ
จื้อปลาทุกคนจื้อปลามันจะมีปลาเหลืองๆเขียนเสียว่าเฮือน
อ๋อ
เฮือนพักนี่แหละ
คือว่าโค้งไปนี่แล้วไปหั่น เสียเสียใครบ่
ขี่ไปก่อน
อืม หลายหอมแห้งทุกคน
โอ๊ยตอนนี้มาอยู่แล้วที่จริงหมู่บ้านก็บ่ได้เยอะดอกแต่ว่า
หลง
มัน
หลง
นี่จะปวดนี่จะปวดนี่
เออ
บ่แม่นหลังนี้วะ
อืมหลังนั้นแล้วคือ
มีป้ายได้
คือกันหมดเดียว
แม่
คือคือกันเนาะ
อืม
ก็เป็นอันนั้นเนาะ
มีป้ายสีเหลืองเขียนใส่ว่าอ่ำ
อืมบ่แม่น
บ้านฮักเป็ดน้อยนี่แหละ
เออเอา
ตัวนี้โมเมนต์
โมเมนอ่าทุกคนตัวนี้เรากับวนเวียนกันอีกในสองรอบทุกคน แต่ว่ามารู้นำกันว่า
เอา รอบที่สอง
จื้อแต่ปลาเก่าๆแต่กับปลาเหลืองๆเนาะ อยู่เบื้องนี่เด้
ทางนี้
เดี๋ยวนะทุกคนให้เราเลาะห้อมซอกก่อน
เก้าเก้าทับเก้าแปดเขาก็ว่าสิเลยเก้าเก้าทับเก้าแปดอ๋อ thank you เนาะขี่ไปทางหน้า
เก้าเก้าเก้าเท่าเป็ด
เด้บอลหลังนี่เด้
เออเออนี่เห็นแล้ว
โอ้
นี่อ๋อ
ย
จื้อรถคันนี้แต่เมื่อคืนพวกคุณนี
ให้ดูบ้านเลข่ที่ อ๋อ sorry นะทุกคน
ราคามา
เจ๊ข่าวมาแล้ว
เอานะ
ทุกคนตอนนี้
นี่เด้หลังหลังคุณเออ
นี่นี่นี่หลังนี้
หลังนี้แล้วเราจะจอดนี่
เอาจอนี่ก็ได้
อ่า
ก็ได้เนาะโอ้ทุกคนป้าฮ้อน
โอ้ ย อยู่ขวามือลงบ้านไป
ฮ้อนแห้งทุกคน
ใช้พาสปอร์ตมาได้อยู่หนึ่งเดือน อ๋อลินดาได้อยู่สามวันสองคืนลินดาเอาขอบคุณค่ะ
อ้าถึงแล้ว นี่ทุกคนและเราก็จะได้เอาผลไม้พวกที่ เอฟ ซี ฝากมาให้เนาะ สิให้ไผ ให้ลงบ่ เอากล้วยหันมา บ่เอาบ๊อบลงกองบอไป ลงกองบอไป นี่ทุกคนได้เอามาเงาะมาฝากเนาะ เอาหิ้วมาเด้อ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วทุกคน ลงทางเจ๊ขาวพาลงทางทุกคน เกือบจะไปฮอดขอนแก่นแล้ว อันนี้ก็เอามา บ้างมา ฮอดแล้วทุกคนฮอดแฮง ถึงแล้ว ถึงแล้ว สบายดี อ่ะไลฟ์สดว่ะ อ่ะลงทาง
ลงทาง
เจ๊ขาวพาลงทาง <laughs> สบายดี โดย
เจ๊ขาวพาลงทาง
สบายดีคนงาม เอฟ ซี ถามหาแซวๆเนาะ
ตอนนี้ก็ฮอดเฮือนอันคำลาเป็ดน้อยทุกคน นี่ เอาองุ่นมาให้
เอาองุ่นมาฝาก เอฟ ซี เอาองุ่นมาฝากกันเลยเอามาฝาก
เออเอา
ไปไว้ไว้
เอาองุ่นเอาอัน
โอ้กล้วยหอมเลย
กล้วยหอม
หลวงพ่อหลวงปู่พ่อให้
ฝากปู่ปู่เอามาฝากเพราะว่าไปเยี่ยมปู่
นี่ทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ครบหน้าครบตาแล้ว
ก็เลยให้เอามาฝาก
อ่ะขออนุญาตนะ
เอาไว้
เมื่อย
อันนี้บอกพ่อน้องคำล่านะ
เมน
นี่พ่อน้อง
บ่ เมนบ่เมน
แม่นแม่นมาสั่น
เพื่อนอันนี้คือเมนน้องคำลา
เออนี่อันนี้แม่แม่นี่
พ่อมันพ่ออยู่ใส่
เพื่อนอยู่ข้างนอก
สบายดี
พ่อพ่อคนงานมันอยู่หลังโอ้อยู่ไหนอยู่ไหนยังอยู่ไหน
อ่ะอ่ะ
ว่า
เจ๊ขาวเจ๊ขาวหนาจะกลับแต่เฮายังบ่กลับถามเมื่อพาสปอร์ตเราจะกลับ
อ๋อยังไม่หมดใช่ไหม
เออพวกเฮาค่ะ
ยังไม่กลับใช่ไหม
พ่อกับแม่เพิ่นก็ซื้อพาสปอร์ตมาทุกคน
อ๋อ
เพราะว่าจะอยู่ก่อนเพราะว่าน้องคำลาเพิ่นซื้อของแซ่บๆมาให้กิน
สบายดีสบายดีเนาะ
เลยยังบ่กลับเป็นได้กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว อืม
กินข้าวอยู่วัด
คนมีพาสปอร์ต
เพิ่นก็งานส่งว่าเอฟ
ทุกคนยังไม่ได้กลับ
ซีถามหาเนาะถามหาแซว
นะทุกคน กินข้าวกันแล้วนี่กินเนี่ยเขากินนี่บ่
พวกเราจะได้กลับลาวมื้อนี้
จะได้กลับกันเลย
ๆ
ใช่
กินแล้ว
แล้ว
กินอยู่วัดอยู่หลวง
อ๋อ
อยู่วัดไซประสิทธิ์หลวงพ่อเพิ่น
ตาย บ้านนั้นบ่จักว่านะ
ขออนุญาต
เพิ่นอยากได้อัน
มาถึง
มักเข่ง มีมักเข่งแล้ว
อืมก็แล้ว
ซื้อ
โดยขอบใจ
คืนกลับจะโมงอ่ะ
แจ้งที่ที่
แจ้ง
ได้พักผ่อนแล้วบ่ได้พักผ่อน
สาวลินดาคนงาม
โอ้ยเฮาก็นึกเฮาก็อยู่ท่าดนดน ฝนก็บ่คือสิเศร้าก็เลยพากันออก ออกแล้วพัดอาบน้ำแล้วพัดเขาพัดไหลสดคือ
อาบน้ำเข้านอนแล้วมาไล่สดก็คาสิกลับไปกะ อันนั้นเด้
ลินดาก็รักเป็ดน้อย
เขียวเป็นโซเฟอร์แต่ทำไมลงทาง
บ่กลับบ่ได้มาบ่มาเขาเล่นต่ออีก
ไก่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 
พวกเฮาลามาแต่
กาย
หนึ่งวัน
ไปหดเกือบขึ้น
ไปกลับไปบอกไปนอน
ส่วนลง
นอนดีบ่
ทุกคน
ดีดี
ดีเนาะ
เพราะมันมีห้องมันมีห้องสิบกว่าห้องได้เลือกนอนเองแต่ละห้องของของมัน
นั่นแหละ อ่าไปหลวงพ่องวดหลังอ่ะ
ไม่ถ้าอยากไปนอนก็นอนได้ เพราะว่ามันเปิดประตูไว้ตลอดมันเปิดประตูให้ตลอดไปแล้วก็เลือกห้องเองโลด ไม่อยากนอนห้องใด
ให้ขอบคุณเด้อ
เพราะว่าท่านบอกอยู่แต่เขาเขาก็บอกกล้าในกลางคืน เพราะเราบ่ต้องบ่ต้องเข้ามานอนในโลก
ของที่หลวงพ่อเอาให้อยู่อยู่ที่รถตู้
อ๋อ
เขาก็ยังอยู่ที่รถตู้ยังบ่เอาลงสำนักงานถ้าเจ๊เขาเมื่อไรก็สิเมื่อตั้งเซโน่แล้วสิแวให้เจ๊เขา
ได้บ่เป็นหยังจังใดก็ได้จังใดก็ได้
คนอันคนขับรถน่ะจักเพิ่นนอนสายบ่ฮู้มีแต่ว่าคันเฮาอยากไปอยากมาโทรเอาเพิ่นไปสิ
โอ้ใกล้เพิ่นพักผ่อนนะเพิ่นพักผ่อนโอกาสหน้ามายามใหม่เด้อเจ๊ขาวยินดีโดยครับ
แซ่บบ่กินสาลีไทย
คือเป็นแนว
เอ๊ะกินได้
บ่บ่คือ
เป็นแนวตั้งเจ๊ขาวทำเป็นแนวตั้งวันนี้ทุกคน ตอนไลฟ์สดเจ๊ขาวทำเป็นแนวตั้งก็เลยเป็นแนวตั้ง
นี่ทุกคนอันนี้ก็สิเป็นสิเป็นของนี้
ตื่นขึ้นมาแล้ว วันนี้มีแขกมาน้องลินดา น้องลินดามาเยี่ยมบ้านเนาะ
เพราะว่าตอนไลฟ์สดเจ๊ขาวตั้งเป็นแนวตั้ง คนหนาคนดำดำพอนอนหน่อย
มาหอดบ้าน
เอาคำลาไปอยู่นี่หว่า
คำหลานนอนอยู่ในห้อง
โอ้ลาพักผ่อนเนาะโอ้โอ้บ่ต้องรบกวนละ
อ้าวมีเลยเพื่อนมาขายดีเด้อ
เมื่อคืนนั้น
สบายดีสบายดี
สวัสดี
มื่อนี้คือได้ลา
อ๋อ
เจ๊ขาว
โดยโดย
กลับบ้านมื้อนี้นะ
อืม
คุณคุณแม่ก็สิเป็นไดกลับบ้านมื้อนี้นี่จังได
ยังบ่ได้กลับยังบ่ได้กลับ
คุณแม่นี่ต้องสู้นะ
อ๋อ
โอ้เป็นหยังมันยังมีหลายเนาะ
คุณแม่เพราะว่าอีกหนึ่ง
อัน พวกเขาก็ทายทำบักโดนๆได้ทายอยู่ในรถ
ถ้าเทท่าว่าฟ้าเรื่อง
เนาะ
ผ่านเรือ
สิลงอันกับรถกับ
บ่กล้าลง
สิเปิดประตูแบบ
เอาลินดาสวัสดีเด้อ
อืมสบายดีเด้อ
มื้อนี้มาเยี่ยมบ้านเนาะ
แม่
เนาะทุกคนเนาะ
ดีใจ
เจ๊ขาวก็สิลงก่อนแล้วเพราะว่ามีสามสี่ซ่องพันขึ้นแล้วเจ๊ขาวไปลงก่อนนะ
แม่
สบายดีเนาะสบายดีรักเจ๊ขาวเดินโดยขอบคุณมากขอบคุณหลายๆนะก็ขอบคุณขอบใจเนาะที่เขามาเบิ่งมาชม
มาไกลๆเนาะ
ที่มาขออวยพรในเจ๊ขาวสุขดีสุขดีเดินทางปลอดภัยก็ขอบคุณหลายๆขอให้ทุกคนปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเด้อบ๊ายบาย
สามสามชั่วโมงกว่า
เด้อมาอีก
เจ๊ตูน
ที่จริงแล้ว
สบายดี
ตอนแรกนะ
ที่เคยอยู่ในนี้เนาะ
เรียนดี
อันนี้สวรรค์สามชั่วโมงกว่า
เขาก็
ดูเฮาอันออกมาเมื่อวานนี้หันแต่สิบโมงมาเฮ็ดเอามาเฮ็ดปื้มเด้ปื้มเอารถมาครั้งแรกน่ะยากแท้ยากว่าจนสองสามชั่วโมงเพื่อสิข้ามได้
อยากให้พี่น้อง
เพราะว่าเอามาครั้งแรกแล้วก็ยังยากนิดนึง
ทุกคนเข้าไปเบิ่งเลยเด้
เอ้ยเคยว่าอยู่
เขาก็เบิ่งในกลุ่มปิดแต่บัด
เคยว่าน้าง่ายสุดจะถามเขาก็ไม่ได้ซื้อ
ผมว่าไม่
อ่าทุกคนคลิปนี้อุ้นก็ขอจบสำนี้เนาะเพราะว่าอุ้นสิได้ไปอัน ไปเอาเครื่องแล้วนะเพราะว่าคุณเครื่องมาให้คำลาเนาะแต่ว่าคำลาหันลานอนนอนอยู่ที่ห้องก็เลยบ่ได้อันบ่ได้รบกวนลาเนาะเพราะว่าให้เราพักผ่อนเต็มที่คลิปนี้ไปก่อนเด้อ
เป็นไก่ลาด
ลินดากินข้าว